ครับจากที่ดินนะครับที่ว่างเปล่า นะว่างเปล่า เพราะว่าซื้อมาไม่มีต้นไม้อะไรขึ้นนะครับที่ดินที่ว่างเปล่า เราก็ต้องเตรียมนะในการที่เราจะขุดบ่อนะเพื่อรองรับน้ำไว้นะในยามหน้าแล้งนะครับแล้วก็มาใช้ ในการปลูกต้นกล้านะครับ เพาะปลูกทั้งหลายนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าที่ดินของเราเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้รูปทรงสวยงามนะหรือว่าที่สม่ำเสมอนะครับเราจึงจำเป็นต้องถมดิน ในส่วนที่ต่ำนะครับเพื่อป้องกันน้ำท่วมแล้วก็ปรับดินนั่นเองนะให้มันมีความสมดุลนะในแบบที่เราวางไว้นะครับก็ขึ้นกับทุนทรัพย์ด้วยนะถ้าท่านมีทุนทรัพย์มากนั้นก็โอ้โหทำได้โดยเอ่อเต็มที่เลยนะครับแต่ถ้าเกิดท่านมีทุนทรัพย์จำกัดเนี่ยท่านก็ต้องใช้ความรู้ใส่เข้าไปให้มากนะ ประสบการณ์ใส่เข้าไปให้มากคือต้องลงสนามจริง นะครับเพราะฉะนั้นจึงมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นะครับนะลงทุนนะครับขุดบ่อนะครับถมดินนะครับแล้วก็ต้องล้อมรั้ว ที่เราล้อมรั้วเพราะว่าเดี๋ยวเราจะประยุกต์พวกอุปกรณ์ต่างๆเข้าไปนะครับซึ่งมันก็มีราคาแพงนะอย่างพวกแผงโซลาร์เซลล์ นะพวกระบบปั๊มน้ำนะครับระบบวาล์วต่างๆนะครับซึ่งผมจะใช้ระบบควบคุมอัตโนมัตินะ มันจึงเป็นจำเป็นนะครับที่จะต้องล้อมรั้วแล้วก็สร้าง เอ่อเป็นห้องเก็บของห้องควบคุมขึ้นมาด้วย นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการ เอ่อเล่าสู่กันฟังนะครับนะสำหรับท่านที่สนใจนะเป็นวิถี คนเมืองนะแต่ว่าคิดว่าเกษียณ นะสูงวัยแล้วจะมาอยู่ในชนบทนะตามที่ผมเล่าให้ฟังแล้ว นะว่าผมเป็นคนกรุงเทพมหานครเลยเมืองหลวง นะเติบโตตั้งแต่เล็กเลยเรียนหนังสืออนุบาลประถมมัธยม ปริญญาตรีปริญญาโทเนี่ยในกรุงเทพมหานคร นะครับแต่ว่าพอเห็นผู้สูงวัยนะครับแถวหมู่บ้านอายุ หกสิบขึ้นหกสิบห้า เจ็ดสิบเนี่ยอยู่บ้านกินกันนอนดูทีวี นะบางทีไปไหนมาไหนไม่สะดวกด้วยนะ เพราะผมเห็นในหมู่บ้านหลายคน นะครับ ถ้าดีหน่อยก็จะมีเพื่อนนะชวนกันไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าแต่บางคนก็ดูเหงาๆนะอยู่บ้านพอดีลูกหลานไปทำงานหมดนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มองวิถีแนว เขาเรียกว่าชนบทนะครับก็ต้องใช้วิถีแบบแนวเกษตรพอเพียงนะครับ ก็ต้องลงทุนนะครับการลงทุนก็ต้องมีความชอบด้วยนะ เพราะอยากจะลงทุนมีความชอบเพราะถ้าไม่มีความชอบเนี่ยวิถีเกษตรมันจะเหนื่อยวิถีเกษตรมันต้องอยู่กับดินอยู่กับความร้อนนะครับนะเรียกว่าอยู่กับธรรมชาติแล้วกันนะถ้าท่านรับมันได้เนาะอันนี้คือวิถีธรรมชาติเนาะ นะครับ ลงทุนขุดบ่อถมดินล้อมรั้วนะครับก็เพื่อจะเตรียมตัวในขั้นตอนต่อไปนะในโครงการวิถีเกษตรพอเพียงนะครับนะที่ผมทำนะ จริงๆก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็ได้ขุดบ่อนะครับ ถมดินไประดับหนึ่งแล้วในช่วงประมาณ สอง ปีที่ผ่านมานะครับ แต่พอทำมันไม่สำเร็จสมบูรณ์นะครับ การเพาะปลูกก็ไม่ได้ผล ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าระบบน้ำ การเกษตรนี้ถ้าขาดระบบน้ำนี่ยุ่งเลยนะครับ เพราะน้ำมันเป็นตัวหล่อเลี้ยงระบบเกษตรเลยนะ ถ้าพืชผลนี่ขาดน้ำนะ ไอ้ที่บอกไม้อึดๆเนี่ยบางทีก็ไม่รอดนะครับ นะ ผมก็เล่าสู่กันฟังเพราะว่าผมก็ทดลองหลายอย่างในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาจากที่ดินว่างเปล่านะ ขุดบ่อไว้ นะ แล้วก็มาถมดินบางส่วน แล้วทดลองเพาะปลูกนะ ทั้งๆที่เอาไม้ยืนต้นบางประเภทที่คิดว่ามันน่าจะอึดทน นะ มันยังไม่รอดเลยนะครับ มันแหล่งน้ำนี้สำคัญ นะ เราจึงจะต้องเตรียมให้พร้อมนะครับ ดังนั้นผมจึงศึกษา โครงการไว้ไง นะ ก็คือครั้งนี้มาเตรียมขั้นตอนในการถมที่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เตรียม ล้อมรั้วให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ในขั้นตอนต่อไปก็คือจะเริ่มเตรียมตัวเพาะปลูกละนะจะสร้างระบบน้ำนะ ระบบไฟฟ้านะครับ จากโซลาร์เซลล์อะไรต่างๆนะ ที่คิดไว้นะครับ นะ เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่พร้อมเนี่ย มันเพาะปลูกไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นได้ยากมาก เพราะว่าตอนที่เราปลูกต้นกล้าเนี่ยนะ มันต้องน้ำต้องได้ นะครับ ไม่งั้นแล้วต้นกล้าไม่ขึ้นนะครับ ต้นกล้าไม่รอด แต่ว่าเป็นไม้อึดๆทนๆนะครับ บางทีก็ไม่รอดนะ ท่านต้อง เอ่อ มีน้ำ อันนี้น้ำมาจากไหนล่ะนะ ถ้าที่ดินของท่านเนี่ยนะ ท่านจะใช้น้ำประปาเหรอ ใช้น้ำประปาลดนี่ทั้งไร่เหรอ ไม่ไหวนะ ต้นทุนตัวนี้ก็ประปาขึ้นราคา นะ ท่านใช้ไฟฟ้าเหรอ นะ ผมว่าตอนนี้น่าจะเหมาะแล้วล่ะที่จะใช้โซลาร์เซลล์ นะ แต่ว่าเมื่อประมาณสัก สามปี ห้าปีที่แล้วอะ ผมมองแล้วไม่คุ้มใช้ไฟฟ้า นะ จากการไฟฟ้าดีกว่า แต่ว่านับจากนี้ไปผมมองว่าโซลาร์เซลล์จะเริ่มคุ้มนะครับ เพราะฉะนั้นระบบน้ำ ระบบไฟฟ้า ระบบเกษตรนะ layout ต่างๆที่ท่านวางอ่ะ จะวางท่อน้ำนะ จ่ายน้ำอย่างไรนะ เพื่อให้ผลผลิตท่านออกมาดี การเตรียมดินเพาะปลูกต่างๆ การเตรียมปุ๋ย พันธุ์พืชต่างๆเนี่ยสำคัญนะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเล่าสู่กันฟังนะครับ ลงทุน นะ เริ่มแรกเลยท่านต้องมีที่ดินก่อนนะ ก่อนนี้ท่านจะได้พืชผลสวยงามออกมาทานเนี่ย ท่านต้องเตรียมก่อนที่ดินของท่านเลยนะ หาน้ำให้มันขุดบ่อ ถมดินปรับดินล้อมรั้วนะครับ นะ เพื่อเตรียมตัวในขั้นตอนต่อไปในโครงการวิถีเกษตรพอเพียง ก็ลองฟังไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวผมนะครับ ที่มาแบ่งปันนะเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับนะเป็นคนเมืองแต่สนใจที่จะใช้วิถีชนบทนะเกษตรพอเพียงนั่นเองนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ